ใครอยากได้รถใหม่ป้ายแดงราคา 400,000 กว่าบาท ต้องดูคลิปนี้
สวัสดีครับผมบีที่ปรึกษาการขายเชฟโรเลตขอนแก่นPIJITPHETครับ
สวัสดีครับ ผมเสกที่ปรึกษาการขายเชฟโรเลตขอนแก่นPIJITPHETครับ วันนี้ผมกับพี่บีอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าถูกที่สุดในท้องตลาดในตอนนี้เลยนะครับ
นั่นก็คือรถ X-Cab LT นะครับหรือเป็นกระบะตัวท็อปตัวเตี้ยรุ่นท็อปของเรานั่นเองนะครับปกติราคาอยู่ที่ 655,000 บาทนะครับลดเหลือ 459,000 บาทเท่านั้นเองครับน้องเสกถูกไหมล่ะครับ
ครับผมซึ่งราคานี้บอกได้เลยว่าเทียบเท่ากับรถมือสองเลยก็ว่าได้นะครับพี่บี
ครับผมยังไม่หมดเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 29,000 บาทเท่านั้นเองครับฟังไม่ผิดครับ 29,000 บาทนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับนาน 6 ปีหรือ 72 งวดนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะซื้อสดนะครับในราคา 459,000 บาทนะครับสามารถรับรถหล่อๆคันนี้ไปขับได้เลยครับ
ครับผมและรถคันนี้นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าคุณลูกค้าที่ต้องการซื้อไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือว่า อาชีพนะครับขนของส่งของบรรทุกของนี้ก็รถคันนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับผม
ยังไม่หมดเท่านั้นครับน้องเสกนะครับรถคันนี้นะครับยังรับประกันนะครับตัวรถ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ครั้งนะครับ10,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรครับ
ครับเดี๋ยวผมพาชมตัวรถรอบๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่ารถตัวนี้เป็นกระบะแคปตัวเตี้ย แต่ว่าเป็นตัวท็อปนะครับผมก็ด้านหน้าก็จะเป็นตัดด้วยโครเมียมนะครับ พร้อมกับโบไทสีทองนะครับ และก็ยังมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างของตัวรถก็จะให้เป็นล้อแม็กล้ออัลลอยนะครับขอบ 16 มาจากโรงงานเลยนะครับ และยังมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวกระจก ครับ เรามาดูภายในสักนิดนึงครับ ครับภายในนะครับก็ยังให้จอมาด้วยนะครับ เป็นขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้เลยนะครับผมและตัวรถนะครับก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันด้วยครับ แคปนะครับสามารถเปิดได้กว้างถึง 90 องศาเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ครับผมด้านหลังนะครับ เราก็ยังให้กันชนท้ายมาด้วยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ และยังมี ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ อยู่ด้านหลัง หรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบแต่งแม็กแต่งซิ่งนะครับ ผมเราก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ ผม สามารถที่จะเลือกลายแม็กได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TE Well Automix TRF1 นะครับ แล้วก็เรายังมีน็อตสีนะครับ แล้วก็คาลิเปอร์สีมาให้ด้วยนะครับ ฟรีค่าโหลดอีกด้วยนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็เป็นรถของผมเองนะครับ ผมก็ใช้เป็นรถเชฟโรเลตเหมือนกันนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นห่วงเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ ผมเรื่องของ service หลังการซ่อมนะครับ ที่ปรึกษาการขายเราก็ใช้รถเชฟโรเลตเหมือนกันนะครับ ผมไม่ต้องห่วง เรามีอะไหล่ใช้งานได้ยาวๆถึง 10 ปีด้วยซ้ำนะครับ ผมเดี๋ยวดูตัวรถรอบๆเลยนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเดินทางเข้ามาชมรถที่โชว์รูมเชฟโรเลตขอนแก่น PIJITPHET นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจนะครับเชฟโรเลตขอนแก่น PIJITPHET นะครับสำนักงานใหญ่หรือที่เพจของผมนะครับโปรโมชั่นคนรักเชฟ by บีเบอร์โทรศัพท์ 064-896-7082
ครับและเพจของผมนะครับโปรโมชั่นเชฟโรเลต by เสกนะครับเบอร์โทร 095 265 3560 ครับและคลิปต่อไปนะครับผมกับพี่บีนะครับผมจะมาเทียบให้เห็นชัดเลยนะครับว่าระหว่างรถมือหนึ่งของเรานะครับที่ราคา 400,000 กว่าบาทกับรถมือ 2 ราคาใกล้เคียงกันตัวไหนคุ้มกว่า และการใช้งานในระยะยาวตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับพี่บี
อย่าลืมนะครับเลือกเชฟโรเลตเลือกPIJITPHET สำหรับวันนี้ผมและน้องเสกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ